อ๋อก็ก็กลับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันในคลิปนี้นะครับ ก็ผมก๊อฟนะครับ ก็กลับมาเหมือนเดิมฮะช่วงนี้ขยันทำคลิปนิดนึงครับ เพราะว่า ว่างครับ ว่าง เศรษฐกิจไม่ดีขาย <laughs> ขายไม่ออกก็ซื้อครับ ซื้อเข้าแล้วก็นี่แหละครับ ได้มาทำคลิปนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้พระสวยออกมาก็พอสมควรครับ ได้ได้พระสวยๆมาเยอะแล้วก็เป็นพระหลักๆที่ค่อนข้างที่จะหายากนะครับ ก็เลยอยากทำคลิปลงไว้ก่อน ทำคลิปได้มาปุ๊บก็รีบรีบทำคลิปรีบทำคลิป ช่วงเมื่อกี้ได้พระมาเยอะมากจนแบบทำคลิปแทบไม่ทันครับ เพราะว่า ช่วงหลังมาเนี่ยผม พยายามที่จะใช้แบบ พิถีพิถันเกี่ยวกับความละเอียดของ การถ่าย ตอนถ่ายนะครับ ก็เดี๋ยว ผมโทรศัพท์เครื่องนี้ใช้มาสองปีแล้วก็คาดว่าน่าจะได้หาเงินซื้อโทรศัพท์ใหม่นะครับ เพราะว่า ผมดูสเปค ไปดูสเปคของโทรศัพท์มาแล้วเออลองแล้วลองใช้ดูเออมัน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 ละเอียดมันมันความละเอียดมันมากกว่าเดิม ความชัดเจนมากกว่าเดิม งานถ้าผมว่าถ้าไปซื้อมาใหม่นะงาน คลิปแต่ละคลิปเนี่ยถ้าออกมาเนี่ยมันน่าจะมีคุณภาพมาก <coughs> จะมีคุณภาพมากกว่าเดิมอย่างนี้ครับ อ่ะ เดี๋ยวอันนั้นค่อยว่ากันเรื่องโทรศัพท์นะครับ ก็ อ่า ได้ผมได้เหรียญเหรียญสำคัญเหรียญหนึ่งครับ เป็นเหรียญอ่าพระเกจิ เป็นเหรียญหลักเลย ถือว่าเป็นเหรียญ เป็นวัตถุมงคล เป็นเหรียญคณาจารย์หลักสายกรรมฐาน เป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตนะครับ เป็นศิษย์ผู้พี่ของหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนนะครับผม พระเกจิองค์เนี้ย พระเกจิอาจารย์องค์เนี้ย ถ้าใครได้ฟังเทศของหลวงตามหาบัวเนี่ยท่านจะกล่าวถึงบ่อยๆนะครับ พระเกจิรูปนี้ก็คือหลวงปู่บุญจันทร์กมโลนะครับ หลวงปู่บุญจันทร์กมโลนะครับ วัดป่าสันติกาวาสอำเภอไชยวานจังหวัดอุดรธานีนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อนะครับจำนวนการสร้างหลักร้อยเหรียญนะครับ สภาพสวยๆไม่ค่อยเห็นมีหมุนเวียนกันสักเท่าไหร่นะครับ ถ้าเห็นก็มีแต่เหรียญเดิมๆนะครับ ที่ที่ซื้อขายกันที่สวยๆนะครับ อ่านี่ก็คือเหรียญนี้นะอ่า สร้างสร้างน้อยกว่าเหรียญสร้างน้อยกว่าเหรียญหลวงปู่ขาวรุ่นแรกบล็อกนิยมห้าร้อยเหรียญนะอันนี้ ในพื้นที่เขาบอกว่าสองร้อยเหรียญสามร้อยเหรียญมั่งนะครับอ่า หลักร้อยเหรียญนะครับ ในและถ้าเป็นในสภาพแดงๆผิวแดงๆแบบเนี้ยโอ้โหหายากมากครับหายาก หายากครับหายากจริงๆแล้วก็หาตัวจริงยากจริงๆหาตัวแท้ๆเนี่ยยากจริงๆนะครับ เก๊ดีเก๊ก็เก๊ดีด้วยทำเหมือนด้วยนะครับ ก็คลิปที่แล้ว ก่อนหน้านี้ผมก็ได้ทำคลิปหลวงปู่บุญจันทร์ลงไปลงลงลงไปเหรียญหนึ่งนะครับ เหรียญนั้นเหรียญนั้นผมก็ว่าสวยแชมป์ละ มาเจอเหรียญนี้อีก พอพอผมเจอเหรียญนี้ผมก็เลยขายเหรียญนั้นเหรียญนั้นออกไปนะครับก็เลยมาเช่าเหรียญนี้ได้อีกทีหนึ่งนะครับคือเหรียญนี้ นิดเดียวครับต่างกับเหรียญนั้นนิดนึงคือจมูกนิดนึงฮะนิดเดียว ไม่ผ่านการใช้นะครับเหรียญนั้นก็ไม่ผ่านการใช้เหรียญที่แล้วนะครับที่ได้ทำลงคลิปไปเหรียญนั้นก็สวยครับสวยเหมือนกัน แต่เหรียญนี้สวยกว่านิดนึง อ่า อย่างว่าเนาะคือแบบ พระทำทำไมผมเช่าบ่อยตามจริงผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบพระบ่อยนะครับ ไม่ค่อยชอบพระบ่อย คือเช่าสวยทีเดียวจบเลย อ่าเพราะว่าการเช่าพระบ่อยเนี่ยมันทำให้ยังไงอ่ะ คือพระสวยกับไม่สวยราคามันต่างกันไม่มากครับเอางี้ดีกว่าครับแล้วถ้าเป็นพระมีน้อยแบบเนี้ย ราคาหลักหมื่นต้นๆเนี่ย เห็นเห็นที่ไหนให้เช่าครับผมบอกเลย ผมถ้าใครมีสภาพแบบนี้ผมก็รับเช่านะครับรับเช่านะครับ อ่าผมรับเช่านะครับ ให้ราคาดีครับให้ราคาดี อ่าดีกว่าวงการที่ซื้อขายกันอีกนะ อ่าถ้าสวยนะครับในกรณีที่ถ้าสวยนะสวยต้องสวยผมนะครับ คำว่าสวยต้องสวยผมบางเพราะว่าสวยแต่ละคนไม่เท่ากัน อ่าสวยต้องสวยผมถ้าสวยผมสู้ผมชอบครับผมจะตามจนกว่าจะได้ครับสวยนะครับ เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญที่เก๊ดีนะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกนะเป็นเหรียญที่เก๊ดีมากครับ เก๊ดีมาก ช่วงที่เก๊ออกมาใหม่ๆโอ้โหโดนกันเป็นแถบครับ โดนกันเป็นแถวครับทำทำทำให้เหรียญรุ่นนี้ไม่ค่อยมีใครกล้าเช่าหากันนะครับ ทำให้เหรียญรุ่นนี้ไม่ค่อยมีใครกล้าเช่าหาแล้วก็ไม่มีใครออกมาชี้ตำหนิ ชี้ชี้จุดพิจารณานะครับผมจะไม่ใช้คำว่าผมชี้ตำหนิเพราะว่าเพราะว่ามันไม่มีมันไม่มีหนังสือชี้ตำหนินะครับ คุณสังเกตนะครับผม ไล่ตั้งแต่คลิปแรกๆเลยนะครับคลิปแรกๆที่ผมทำทำลงค่อยๆทำลงทำลงลงผมจะไม่ค่อยพูดถึงลักษณะ ตำหนิในเหรียญนะครับผมจะพูดกรรมวิธีลักษณะ อ่า การการสร้างเหรียญว่าผมจะชี้จุดที่มันบกพร่องเพราะเอาจุดที่มันบกพร่องนั่นแหละมาเป็นหลักในการพิจารณาครับ อ่าหรือเขาเรียกตำหนิตำหนินั่นเองสังเกตนะผมก็จะพูดถึงความคมชัดของพิมพ์ ผมจะไม่พูดถึงว่ามีรอยเส้นเสี้ยนอะไรอย่างนี้ไม่ไม่มีไม่ค่อยมีนะครับไม่ค่อยมียกเว้นบางหลวงพ่อนะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยจำตำหนิพระอ่า จำตำหนิ จำตำหนิของเหรียญนะครับผมจะ ดูพอดูยุคสมัยในการในการสร้างแล้วก็เปรียบเทียบใส่เลย แล้วก็ธรรมชาติในการเจาะเหรียญ ธรรมชาติในการตัดนะครับผม ก็ วันนี้ก็จะพูดเหมือนเดิมครับ เหมือนเดิม หลักการพิจารณาของผมหลักการพิจารณาเหรียญหลวงปู่บุญจันทร์ผมดูยังไง อ่า ไม่มีผมบอกเลยนะแต่ละคนสมมติว่ามีเซียนพระนะครับ สิบคน ดูเหรียญนี้ดูไม่เหมือนกัน แต่แท้ต้องแท้เหมือนกันบทสรุปคือต้องแท้เหมือนกัน เข้าใจไหมครับบางคนดูจุดนี้จุดนี้ดูเจาะบางคนดูขอบบางคนดูไม่มีถูกไม่มีผิดครับแต่บทสรุปต้องแท้เหมือนกันต้องดูแท้เหมือนกัน ถ้าเก๊ก็ต้องเก๊เหมือนกัน อ่า ก็ ผมก็จะพูดเหมือนเดิมครับเหมือนเดิม อยากให้พี่ๆหลายๆท่านนะครับ อ่าให้เห็นพระหลายๆสภาพครับผมเลยทำเหรียญเอ่อมีหลายท่านถามว่าทำไมก๊อฟทำแต่เหรียญเคยทำไปแล้วนี่ทำไมกลับมาทำอีกอะไรเงี้ย ก็ผมอยากให้เห็นเหรียญอ่า สภาพเหรียญหลายๆสภาพครับเหรียญหลายๆสภาพ อ่า สวยของผมสวยของคุณมันอาจจะแตกต่างกัน อ่า ภาพบางอย่างหายากมากจนเกินไป ก็ต้องเอาศึกๆมาครับก็ต้องเอาศึกๆมาถ้าเป็นแต่ก่อนผมทำคลิปลงนะโอ้สนุกครับ ท่านจะได้เห็นพระสวยๆเยอะมากครับในในสมัยก่อนนะครับเพราะว่าพระผมจะเล่นพระพื้นที่ของจังหวัดอุดรพื้นที่ใกล้เคียง เป็นหลักนะครับเริ่มเริ่มต้น เริ่มเติบโตมาจากพระพื้นที่ครับ ผมเติบโตมาจากพระพื้นที่ผมก็เลยพอจะรู้ครับว่าพระสวยๆอยู่ใครบ้างนะครับแล้วผมก็เล่นพระมาตั้งแต่อายุยังไม่มากนะครับ จริงๆจังๆก็ สิบเก้ายี่สิบนะครับจริงๆจังๆนะครับ สิบกว่าปีครับแต่ถ้าชอบจริงๆก็ชอบตั้งแต่เด็กนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาดูในรายละเอียดของเหรียญรุ่นแรกหลวงปู่บุญจันทร์กมโลนะครับว่าเหรียญนี้สวยยังไง สวยกว่าเหรียญที่แล้วยังไงนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูกัน ครับผม ครับเรามาดูในรายละเอียดของเหรียญรุ่นแรกนะครับ ที่ผมได้พูดไว้ข้างต้นแล้วว่าเหรียญ เหรียญสวย ถือเป็นเหรียญที่สวยมาก เป็นเหรียญที่ ปัจจุบันนะหาสภาพนี้หายากมากนะครับแล้วก็ผิวแบบนี้นะครับผิว แดงๆส้มๆนะครับผิวส้มแดงๆส้มๆอย่างนี้นะครับ ตัวหนังสือติดคมชัดนะครับ อ่าตัวหนังสือติดคมชัด ผมก็จะพูดเหมือนเดิมอะตามหลักการพิจารณาของผมนะครับ ผมเคยทำผมเคยทำคลิปเหรียญหลวงปู่บุญจันทร์การดูการพิจารณาเหรียญหลวงปู่บุญจันทร์ลงไปแล้วนะครับติดตามดูได้ใน YouTube วันนี้ผมก็จะพูดเหมือนเดิมนะครับ อ่าว่าหลักการพิจารณาเหรียญหลวงปู่บุญจันทร์ผมเนี่ยดูยังไงโดยที่ไม่ต้องจำตำหนินะครับ เหรียญหลวงปู่บุญจันทร์เนี่ยเป็นเหรียญที่ค่อนข้างที่เก๊ดีนะครับเก๊ดี เก๊ดีมาก ก่อนอื่นนะครับก่อนอื่นนะเราต้องดูเราต้องมาดูก่อนนะครับ หนึ่งเหรียญต้องไม่บวมนะครับหนึ่งเหรียญต้องไม่บวม ถ้าเหรียญบวมเราไม่ต้องส่องเลยเก๊เลย อ่า สองเหรียญผิวผิวผิวจะต้องตึงๆนะครับผิวจะต้องตึง ผิวเหรียญพื้นเหรียญจะต้องตึงนะครับ อ่า ลักษณะเหรียญต้องเป็นเหรียญปั๊มนะครับ อืม ลักษณะเหรียญจะต้องเป็นเหรียญปั๊มตัดนะครับเป็นเหรียญปั๊มตัดนะครับ เหรียญปั๊มตัด เหรียญสภาพแบบนี้มีพบเจอน้อยมากนะครับพบเจอน้อยมาก เหรียญ เหรียญที่แล้วผมก็ว่าสวยสวยแชมป์แล้วนะพอมาเจอเหรียญนี้สวยกว่าครับสวยกว่ามากเลยนะ กินกันที่จมูกนะครับ แล้วเหรียญนี้ตัวหนังสือติดคมชัดอ่ะ เราดูพระเหรียญดูพระผงสมเด็จเนี่ยให้ดูพิมพ์ดูเหรียญให้ดูใบหน้าหลวงพ่อนะครับ อ่ะเรามาดูใบเรามาดูหน้าหลวงพ่อกันนะครับ อ่ะคุณดูนะครับ อ่ะ คุณดูนะ เนี่ย เป็นการแกะเป็นการแกะบล็อกศิลปะนูนต่ำนะครับ เป็นการแกะบล็อกศิลปะนูนต่ำเป็นลักษณะพิมพ์ครึ่งองค์นะครับเป็นทรงหยดน้ำนะครับ อ่าเป็นลักษณะทรงหยดน้ำ ซูมนิดนึงโทษครับ อ่าจำหน้าไว้นะครับดูเม็ดตาติดคมชัดนะครับ แกะรายละเอียดดูริมฝีปากนะดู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 ปากนะครับปากบนปากล่างหนานะครับ หนานะครับชัดนะครับ อ่า ในตาติดชัดนะครับในตาติดชัดนะครับ มิติ ใบหน้าหลวงพ่อมีมิติมากนะครับสันคอนะคุณดูสันคอสามเส้นจะเป็นคมสันขึ้นนูนเด่นขึ้นมาเลยนะครับคุณดูผิวไฟนะครับ อ่าเห็นไหม จีวรนะครับตรงสังกติจะคมชัดนะครับเห็นไหมคมมากนะคมคือคมจริงๆคมคือต้องคมอย่างนี้จริงๆนะ เดี๋ยวซูมให้ดูอีกนิดนึงอ่ะ ผมว่าคมนะคมคมคือคมอย่างนี้นะครับคมจริงๆคมคำว่าคมเนี่ยคมแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่คมผมต้องคมอย่างนี้นะครับ อ่า ตัวหนังสือติดชัดทุกตัวนะครับ ซึ่งหายากมากในเหรียญหลวงปู่บุญจันทร์นะครับเหรียญปู่บุญจันทร์ส่วนมากจะปั๊มปั๊มตัวหนังสือไม่ติด ติดไม่ชัดติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับเหรียญนี้ติดชัดทุกเหรียญไอ้คมทุกตัวเลยนะฮะ น่าจะเป็นน่าจะเป็นปั๊มแรกๆนะครับปั๊มแรกๆ ดูพื้นผิว ผิวจะต้องไม่มีกากนะครับผิวจะต้องไม่มีกากนะครับ ผิวต้องเรียบตึงนะครับเห็นไหม ดูใบหน้าของพ่อไว้ดีๆ ดูมิติมิติของใบหน้าคมชัดยังไงองค์หลวงพ่อมาเองเลย คม อ่ะ เรามาดูด้านหลังกันเท่านี้ ด้านหลังนะครับเหรียญนี้ก็ทำไมผมนึกว่าสวยสวยมากกว่าเหรียญที่แล้วอีก ตัวหนังสือตัวยันด้านหลังนะครับยันอุนะครับยันอุยันสุริยันจันทรานะครับยันอุยันนามพะทะ ตัวแทนดินน้ำลมไฟตัวนี้เป็นยันพุทธซ้อนนะครับ ตัวตัวจังหวัดอุดรธานีปกติด้านหลังจะติดไม่ชัดเหมือนกันส่วนมากนะจะติดไม่ชัดนะครับ เหรียญนี้ชัดนะครับเหรียญนี้ชัดชัดมากนะ อ่าดูดิชัดไม่ชัดก็ดูเอา ต้องเอียงหน่อยแสง พอดีผมใส่ซองซีน จะโดนอากาศผิวเสียอ่าดูนะครับดูดิ สวยมากนะถ้าผมบอกว่าสวยนี่คือสวยจริงๆ อืม ดูผิวนะผิวส้มแป๊ดเลย อ่า เป็นคุณดูนะเป็นเหรียญปั๊มตัดนะครับคุณคุณดูการคุณดูการกระแทก อ่ามีจะมีเนื้อปิ้นตามขอบขอบเนี่ยนะ อ่าดูดูอีกจุดนี้ จุดนี้ก็ สำคัญ อ่ะคุณดูตรงบริเวณคอเหรียญลงมานะครับ ช่วงบริเวณตรงนี้นะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยจากหูเหรียญเนาะ ตรงเนี้ยตรงช่วงคอเหรียญลงมานิดนึงเนี่ยมันจะมีเนื้อคมๆตรงนี้แล้วก็จะเป็นร่องลึกลงไปนะครับ เนื้อคมนี่เกิดจากการปั๊มนะครับเป็นเป็นเหรียญปั๊มตัดแล้วไอ้ตัวไอ้ที่เป็นร่อง คมๆไอ้ที่เป็นร่องลึกลงไปนิดนึงเนี่ยบริเวณตัวขอบเนี่ยติดขอบเนี่ยตรงคมๆเนี่ยเกิดจากการปั๊มที่ผิดพลาดนะครับ อ่า น่าจะเกิดจากการแกะบล็อกที่ผิดพลาดนิดนึงอ่ะอ่า หรือการปั๊มที่ผิดพลาดสักอย่างอะไรสักอย่าง เรามาดูความสวยกัน สวยเนี่ยผิวเดิมๆนะครับคุณดูนะครับผิวไฟส้มแป๊ดเลยเห็นไหม ไม่มีตัวไหนบี้เลยนะ ไม่มีตัวไหนแบนเลยยกเว้นสระอุอ่า เพราะมันต้องแบนอยู่แล้วครับสระอุ อ่าคุณดูดิผิวไฟโอ้โห โอ้สวยมากครับเหรียญนี้ อีกจุดหนึ่งนะครับจุด จุดจ่ายตังค์ผมเลยนะอันนี้คุณดูนะลักษณะการปิ้นนะครับ คำว่าปิ้นเหรียญปู่บุญจันทร์จะปิ้นแบบนี้แทบทุกเหรียญนะครับ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมนี่แหละจุดจ่ายตังค์ผมนะครับผมดูปู่บุญจันทร์นะ รูเจาะจะต้องปิ้นเป็นเอกลักษณ์เลยปิ้นแบบเหมือนภูเขาไฟฟูจิเลย แล้วบริเวณรอบๆบริเวณรอบๆไอ้รูเจาะด้านหลังเนี่ยมันจะมีคล้ายๆรอยแตกนะครับ เป็นมันมันจะมีคล้ายๆเป็นรอย ถ้าพูดภาษาบ้านๆมันก็ช่วงเนี้ยรอบๆเนี่ยรอบๆตรงนี้เป็นรูเจาะที่ปิ้นใช่ไหมรอบๆเนี่ย รอบๆเนี่ยมันจะเหมือนเป็นเหมือนรอยแบบ อ่าเห็นไหมเห็นไหมนี่ไงนี่ไงนี่ไงเออเหมือนรอยร่องรอบเนี่ยอ่า รอบเลยนะครับรอบเลย เห็นไหม เนี่ยผมดูตรงนี้แหละจ่ายตังค์จบเลยครับกับตรงปิ้นตรงนี้แล้วก็จะมีร่องลึกตรงนี้นะ อ่า เหรียญเป็นเหรียญค่อนข้างบางนะครับเหรียญเรามาดูขอบกัน โอ้ย อ่า อ่าดู เป็นเหรียญปั๊มนะครับเหรียญปั๊มเหรียญค่อนข้างบางมากนะและเบานะครับ จะไม่หนักนะ เหรียญจะไม่ตึงมือนะครับเหรียญจะเบามากเลยนะเหรียญปู่บุญจันทร์นะ เดิมสุดๆนะครับเนี่ย ห่วงก็ห่วงเดิม นะ บางคมทุกอย่างต้องคมนะครับโดยเฉพาะด้านหน้าใบหน้า ด้านหลังขยื่นได้นะตามตัวหนังสือ สวยมากฮะ มีแค่นี้แหละครับหลักการพิจารณาเหรียญปู่บุญจันทร์ของผมนะครับ ก็ ทวนกันนิดนึงด้านหน้าเราดูอะไรเราดูความคมชัด อ่า เหรียญจะต้องไม่มีผดกากนะครับอ่า อ่าตัวหนังสือเป็นสันคมนะครับตัวหนังสือเป็นสันคม อ่า อีกจุดนะที่ผมใช้ดูพูดในคลิปแล้วเหมือนกันเห็นไหมเหรียญที่แล้วก็เหมือนกันมันจะมีเหมือนอะไร เนี่ยเนี่ยเหมือนตำหนิเหมือนตำหนิในบล็อกเลยครับเนี่ยเนี่ยเห็นไหมอันนี้ก็มีอันนี้ก็มีเนี่ย เนี่ยเนี่ยผมดูผม เนี่ย ส่วนมากจะแท้นะครับถ้ามีแบบนี้นะเนี่ยเนี่ยเขาเรียกอะไรอ่ะน่าจะเกิดหน้าบล็อกน่าจะมีปัญหานิดนึง เป็นหลุมลงไปอ่ะหรือเป็นอะไรสักอย่างอ่ะผมผมไม่มั่นใจนะเนี่ยถ้ามีแบบนี้ส่วนมากจะแท้นะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยจุดตัวเนี้ย เป็นรอยเห็นไหมเนี่ย เนี่ย อ่า เอามาดูด้านหลัง เห็นไหมครับตรงนี้จะเป็นติ่งแหลมๆคมๆเกิดจากการปั๊มเห็นไหมเนื้อพุ่งขึ้นมาเลยแล้วก็จะเป็นร่องลงไป ร่องลึกๆเกิดจากการปั๊มเหมือนกัน บล็อกด้านหลังน่าจะแบบมีปัญหานิดหน่อย อ่า แล้วก็รูเจาะนะครับ รูเจาะ เห็นไหม รูเจาะหูเหรียญเนี่ยจะต้องปิ้น ปิ้นนูนนูนขึ้นมาอย่างนี้เลยเนื้อเนื้อทะลักออกมาด้วย แล้วก็จะมีรอยเหมือนรอยแบบรอยแตกเขา รอยแตกตรงนี้รอบๆหูเหรียญแค่นี้แหละครับ แท้เลย คือผมไม่จำตำหนินะคือเหรียญปู่บุญจันทร์เป็นเหรียญที่เก๊ดีนะครับแล้วก็ เราต้องดู เราต้องดูกรรมวิธีการทำนะครับเราต้องดูกรรมวิธีการทำเราอย่าไปอิงมากกับตำหนินะครับ ว่าตำหนิเนี่ย มันทำได้หมดแหละครับถ้าจะทำจริงอ่ะ ก็ได้เหรียญเอาเหรียญสวยๆมาให้ชมกันนะครับ เหรียญที่สวยจริงครับสวยจริงๆสวยมากครับเหรียญนี้นะ ผมชอบมากเลยเหรียญเหรียญเนี้ย พวกปู่บุญจันทร์ผมจะคัดสวยนะครับ ปู่บุญจันทร์ผมจะคัดสวยนะ ถ้าผมว่าสวยนี่เชื่อผมเถอะว่าสวยจริง อ่า ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับพี่ๆทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ